คดีน้องชมพู่ มือปราบหูดำวิเคราะห์เจาะลึก คดีน้องชมพู่ทำไมยังจับคนร้ายไม่ได้ ไขปมตอนนี้คนร้ายอยู่ไหน คดีน้องชมพู่ คดีการเสียชีวิต ยังคงเป็นปริศนา ไล่ล่าหาคนร้าย ใครคือคนร้ายตัวจริง เขาทำไปด้วยเหตุผลอะไร และทำไมเวลาผ่านไปนาน หลายเดือนตำรวจถึงจับคนร้ายไม่ได้ ทีมข่าวได้พูดคุยกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เจ้าของฉายามือปราบหูดำ ในประเด็นที่คนทั้งประเทศให้ความสนใจ ทำไมยังจับคนร้ายฆ่าน้องชมพู่ไม่ได้ อุปสรรคอยู่ที่อะไร กับคำถามที่ว่าความยากของคดีน้องชมพู่อยู่ที่อะไร พลตำรวจตรีวิชัยแสดงทัศนะ ตรงไปตรงมาตามสไตล์ว่า อุปสรรคของคดีนี้อยู่ที่ หนึ่ง ไม่มีพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ สอง หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่สามารถตรวจพบได้อย่างชัดเจน เพราะสภาพศพเน่าเปื่อย สาม การตรวจสถานที่เกิดเหตุตั้งแต่ช่วงแรกเป็นไปอย่างไม่รอบคอบ เมื่อไม่มีพยานบุคคล เจ้าหน้าที่ก็ต้องหันมาพึ่งพาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่ปรากฏว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่พบ และเมื่อหันมาพิจารณาจากหลักฐาน บริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุก็พบว่าการเก็บหลักฐานช่วงแรกทำได้ไม่ละเอียดนัก หากเก็บหลักฐานให้ละเอียดเรียบร้อยตั้งแต่แรกก็สามารถสืบหาตัวคนร้ายได้ง่ายขึ้น การเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนั้น ตามหลักการจริงๆ ต้องเก็บให้ละเอียดรอบคอบที่สุด ซึ่งกรณีนี้ผมมองว่าตอนแรกที่เจ้าหน้าที่ไปเจอ ก็คงคิดว่าคดีนี้เป็นคดีเด็กตายธรรมดา จึงเก็บหลักฐานไปอย่างไม่รอบคอบเท่าใดนัก ดังนั้นถ้าคนร้ายติดตามข่าวอยู่ตลอด คนร้ายก็จะรู้แล้วว่าเจ้าหน้าที่มีข้อมูลอยู่แค่ไหน รู้ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบว่าคนร้ายเป็นใคร และเขาก็จะคิดว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ คนร้ายก็จะทำนิ่งๆเฉยๆไป และถ้าตำรวจมีพยานหลักฐาน คนร้ายก็พอจะจับทางได้ว่าตำรวจรู้แล้ว และตัดสินใจหลบหนี พลตำรวจตรีวิชัยกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ออกหมายจับ ออกหมายจับคนปากเสีย ด่าแม่ชมพู่ เจ้าตัวเปรียบชีวิต ดังถูกยิงด้วยกระสุนนับหมื่น ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร โดยในวันนี้ไม่มีการจัดงานหรือกิจกรรมเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปี หกสี่ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยที่กลับมาแพร่ระบาดในระลอกที่สาม สำหรับแม่น้องชมพู่วันนี้ไม่ได้ทำบุญที่วัด แต่เตรียมนำพระพุทธรูปที่บ้านลงมาเช็ดทำความสะอาดและตั้งสรงน้ำพระเพื่อเป็นสิริมงคลทำให้บ้านร่มเย็นซึ่งแม่น้องชมพู่บอกว่าประเพณีของคนที่นี่ ที่แต่ละบ้านนั้นก็จะทำเช่นกันซึ่งได้ทำมาตลอดติดต่อกันหลายปีขณะที่พ่อและแม่น้องชมพู่จึงได้ใช้เวลาว่างในวันนี้ไปติดตามความคืบหน้าคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารหลังจากแม่น้องชมพู่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับชาวเน็ตสองรายคนแรกคือผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร หรือที่ชาวเน็ตรู้จักกันในนามของจักรีเข้ามาเป็นยูทูบเบอร์ที่บ้านลุงพล โดยแม่น้องชมพู่ได้นำหลักฐาน เข้าแจ้งความกับตำรวจไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหกสามส่วนคนที่สองคือนายธีรนันท์โอภาสหรือหมอโอ ยูทูบเบอร์ช่องหมอโอมือปราบสัมภเวสีที่ออกมาไลฟ์สดกล่าวหาและด่าทอในลักษณะเดียวกัน แม่น้องชมพู่กล่าวยืนยันว่าทั้งสองคดีจะไม่มีการยอมความหรือไกล่เกลี่ยรับคำขอโทษอย่างแน่นอนเพราะทั้งสองคนได้กระทำความผิดอย่างต่อเนื่อง ทำให้ตนและคนในครอบครัวได้รับผลกระทบอย่างหนัก เหมือนโดนกระสุนสาดเข้ามานับหมื่นนัด และถูกสังคมเข้าใจผิดมาโดยตลอด ในส่วนของจักรี ตำรวจนัดส่งสำนวนพร้อมตัวผู้ต้องหาต่ออัยการจังหวัดมุกดาหารวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาส่วนหมอโอตำรวจเตรียมขอศาลออกหมายจับภายในสัปดาห์นี้ หลังไม่เข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกสองครั้งสำหรับเหตุผลที่ทั้งสองคดีล่าช้าตำรวจสภ.กกตูมชี้แจงว่า ส่วนหนึ่งต้องรอหลักฐานจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่เพิ่งได้รับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับจักรีทราบว่าถูกผู้เสียหายแจ้งความไว้หลายคดีบางคดีได้ส่งสำนวนให้อัยการไปก่อนหน้านี้แล้ว แม่น้องชมพู่กล่าวด้วยว่าตนดีใจที่ตำรวจไม่ทอดทิ้ง ในคดีทุกคดีที่ตนเป็นผู้เสียหายพร้อมขอขอบคุณที่ตำรวจทำงานอย่างเต็มความสามารถส่วนคดีน้องชมพู่ตนยืนยันว่าพ่อและแม่ยังมีความหวังว่าตำรวจจะต้องจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ความคืบหน้าล่าสุดนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา บอกว่าจากที่ได้เห็นภาพที่แชร์ลงในโซเชียลยอมรับว่าเห็นภาพแล้วขนลุกทั้งตัวเนื่องจากไปกินยาถ่ายมาตนมองว่าหากใครมีสมองที่ปกติเหมือนคนทั่วไปจะรู้ว่านี่คือภาพถ่ายขณะพระอาทิตย์จะตก หรือพระอาทิตย์ขึ้น ช่างภาพรู้ดีมันจะได้ภาพสีโทนประมาณนี้ ถ้าพ่อปู่ปาริจิต รู้ว่าลูกศิษย์ถ่ายภาพแล้วจินตนาการว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ่อปู่อาจจะเอาหัวมุดดินตาย เพราะอายที่มีลูกศิษย์คิดแบบนี้ ส่วนตัวเชื่อว่าศาลมีอำนาจศักดิ์สิทธิ์กว่า พ่อปู่ปาริจิต เพราะ ศาลสั่งให้ทุบ ก็ต้องทุบพญานาคทิ้ง อยากฝากถึงคนที่เชื่อภาพนี้ ให้กินข้าวให้เยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าไม่ไหวให้ไปหาหมอ ใครที่เชื่อว่าเป็นแสงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ตนเชื่อว่า เป็นแสงของความวินาศสันตโรที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้ นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่เปิดเผยว่า ช่วงสงกรานต์ตนก็จะทำบุญ ให้น้องชมพู่ตามปกติ ใส่บาตรทำบุญที่วัดให้น้องชมพู่เหมือนทุกวัน ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ จะทำตามคำแนะนำของยายสมควรที่บอกว่า ต้องรอให้ครบสามปี น้องถึงจะได้บุญที่ครอบครัวทำให้ ย้อนกลับไปเมื่อสงกรานต์ปีหกสามเรียกได้ว่าเป็นสงกรานต์ปีแรกของน้องชมพู่ ได้พาน้องชมพู่ไปเที่ยวที่เขื่อนน้ำพุง นั่งเล่นแพ พาน้อง ไปดูคนเล่นน้ำกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ให้น้องใส่ห่วงยางลงเล่นริมน้ำ น้องชมพู่ชอบมาก ขณะเดียวกันได้ซื้อปืนฉีดน้ำให้น้องเล่น น้องชมพู่ชอบเล่นปืนฉีดน้ำแต่ยิงไม่ออกเพราะนิ้วไม่แข็งพอ พอใกล้ถึงวันสงกรานต์ปีหกสี่ ตนก็คิดถึงลูกไม่อยากจะไปในสถานที่ที่เคยพาลูกไปเที่ยวสงกรานต์อีกเลย ที่ผ่านมาฝันเห็นลูก แต่ลูกไม่สบตา ลูกเล่นปกติ แต่เหมือนไม่รู้ว่าตนอยู่ตรงนั้น เหมือนอยู่กันคนละโลก เหมือนว่าน้องชมพู่มีความสุข ส่วนมากหากฝันเห็น ตนก็จะตื่นทันทีอย่างไรก็ตามใกล้ครบหนึ่งปี วันที่ลูกจากไป ที่ผ่านมาตำรวจติดต่อมาตลอด ยอมรับว่าได้เผื่อใจไว้บ้างแล้ว หากผลออกมาไม่ตรงกับที่หวังเอาไว้ บอกตัวเองว่าห้ามผิดหวังมาก อย่าหวังมาก แต่ก็ยังหวังอยู่ เราเป็นแค่คนรอ เราควรให้กำลังใจและเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ ยังมีหวังทุกวัน ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน หกสี่ ทนายสมเกียรติ โรจนวรกมล หรือทนายของลุงพลนั้นเปิดแถลงข่าวที่ข้างบ้านลุงพล จังหวัดมุกดาหาร เพื่อตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับคดีความทั้งหมดของลุงพล โดยเริ่มจากคดีรุกที่ป่าสงวน สร้างพญานาค และคดีตัดไม้ในพื้นที่ป่าสงวน ที่ขณะนี้อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจปทส.
โดยทนายสมเกียรติระบุว่าเมื่อวันที่ แปด เมษายน หกสี่ ที่พาลุงพลและยูทูบเบอร์บางคนเดินทางไปที่บก.ปทส.เป็นการเดินทางไปตามนัดหมายของตำรวจในฐานะผู้ถูกกล่าวหา เพื่อแสดงตัวหลังมีการโอนสำนวนคดีไปที่กองบังคับการตำรวจปทส.หลังจากนี้ตำรวจจะนัดหมายให้นำหลักฐานเข้าชี้แจง ซึ่งตนได้ยื่นคำร้องให้ตำรวจปทส.โอนการทำงานทางคดีทุกอย่างกลับมาที่สภ.กกตูม เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่รุนแรงมากขึ้น และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องการเดินทางให้กับลุงพลและยูทูบเบอร์ ส่วนคดีทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าวรวมถึงคดีพยายามชิงทรัพย์ และคดีครอบครองไม้มะค่าแต้ อัยการจังหวัดมุกดาหารได้นัดเพื่อส่งฟ้องในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกสี่ ทั้งนี้เรื่องของการทำร้ายร่างกาย ตนได้แนะนำให้ลุงพลรับสารภาพ เพราะมองว่า กระทำผิดจริงและหลักฐานชัดเจน ส่วนคดีพยายามชิงทรัพย์ผู้สื่อข่าวนั้น หากอัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง ก็จะขอต่อสู้คดีจนถึงที่สุด เพราะส่วนตัวมองว่าลุงพลไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา ขณะที่คดีครอบครองไม้มะค่าแต้ ตรงนี้ขอดูความเห็นของพนักงานอัยการก่อน หากสั่งฟ้องก็จะต่อสู้ในชั้นศาล โดยจะแสดงให้เห็นถึงเจตนาเป็นหลัก สำหรับคดีความที่เกิดขึ้นตนในฐานะทนายความไม่ได้มีความกังวลอะไรและพร้อมที่จะต่อสู้คดี รวมทั้งยังมองว่าคดีที่เกิดขึ้นมีโทษแค่ปรับเท่านั้น